พอเล่นอะไรครับ แม่ดูสิ หนุกเปล่า ตุ้ม อะตุ้ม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  มีบ้านบอลบอลน้อย เอ๊ะเต็มไปหมดเอาทำไงดี บอลเต็มไปหมดมัมมัมมัม มัมมันเลยเหรอ มัมมันเลย <laughs> เล่นเรื่องบ้านบอลนี้ดีกว่าน่าสะอาดดีนะ บ้านบอลน้อย อยู่เหมือนอยู่ในกะละมังเลยครับ อยู่ในที่นอนตอนเด็กๆ อ้าวร้องแล้วอ่ะ งองแงได้ยังไงกันแน่ งองแงได้ยังไงกัน กรีดอะไรอ่ะลูก ว้าย กรีดเลย ยังไม่เลิกกรีดอีกเหรอ7 เดือนแล้วยังกรีดอยู่เหรอครับ เบื่อแล้วเล่นนานแล้วเบื่อแล้วครับ <laughs> ไหนดูหน้าตอนร้องที่มันเป็นยังไง คนร้องงองแงเหรอ ดูหน้าคนงองแงหน่อยสิ พอดครับ ให้แม่ดูหน้าคนงองแง อ้าว อ้าวเสียงไม่ออก เสียงมันหายไปไหนหมด ว้าย เอาหัวชนหัวชนหัวชนยุ่งแล้ว